ผมขอตำหนินะ ขอตำหนิกริยาท่าทีเมื่อคืนนี้
ก็โชคดีที่ในสภาได้คุ้มครองเอกสิทธิ์คุ้มครอง ถ้าพูดข้างนอกก็มีปัญหาเหมือนกันแหละไอ้พวกชอบพูดข้างนอกระวังด้วยกัน
ซึ่งถ้าหากผู้นำประเทศหรือฝ่ายบริหารเนี่ย ได้ใช้กริยาอย่างนี้ข่มขู่อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย ในอดีต ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนนะที่ผมจำได้นะจะใช้ทำนองท่วงทำนองเป็นการข่มขู่สมาชิกนี่ไม่เคยมี การอภิปราย เรื่องพิจารณา พรบพรกเงินกู้ ห้าล้านล้านซึ่งเมื่อวานนี้ ซึ่งก็ไปถึงจนเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนเนี่ย โดยสรุป วันแรก เราก็พอใจในการทำงานของสมาชิกฝ่ายค้านทั้งหมด ที่ได้แสดงความห่วงใย แล้วก็ชี้ให้เห็นถึง ข้อที่น่าจะเป็นปัญหากับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวินัยการเงินการคลัง ไม่ว่าจะเป็นจุด ล่อแหลมที่จะทำให้เกิดการทุจริต หรือเกิดการใช้เงินที่มันไม่เป็นไปตามแผน และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงเราได้สะท้อนให้เห็นก็คือ เกรงว่าการกู้เงินก้อนนี้เนี่ย ก็จะนำมาใช้โดยไม่เกิดประโยชน์ไม่บรรลุ ผลไม่ตอบโจทย์ นั่นคือการแก้ปัญหาโควิดการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ด้วยเหตุผลว่าเป็นการกู้ ที่ไม่มีแผนงานโครงการ ที่เรียกว่าแบงค์เช็คหรือกระดาษเปล่า ฝ่ายรัฐบาลก็ตอบได้แบบผมคิดว่า ก็ยังเป็นความคลุมเครืออยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแผนงานที่จะนำไปใช้ มันเหมือนเดิมคราวที่แล้ว เหมือนหนึ่งล้านล้านแต่ว่า ความล้มเหลวในหนึ่งล้านล้านก็ยัง ไม่มีหลักประกันอะไรว่ามันจะแก้ไขได้ อันนี้คือภาพรวม แล้วที่ น่าเป็นห่วงแล้วก็ การตอบที่ผิดหวังก็คือท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อวานนี้ท่าน ก็ใช้อารมณ์มาก ก็ใช้อารมณ์ค่อนข้างมากก็เลยบดบัง เรื่องของสาระ แล้วที่น่าเป็นห่วงมากก็คือท่าที คำพูด ของท่านนายก ที่ตีความได้ว่าเป็นการข่มขู่สมาชิก ซึ่งอันนี้เนี่ยเราคิดว่าไม่ไม่น่าจะเกิด ไม่ควรเกิด ท่านนายกจะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย มันเป็นเอกสิทธิ์ มีความคุ้มครอง และที่สำคัญยิ่งก็คือ มันเป็นสิทธิ์ของประชาชน เขาจะต้องตรวจสอบแทนประชาชนหนักบ้างเบาบ้าง ก็ไม่ควรจะล่วงเลยไปจนถึงกริยาที่เป็นการข่มขู่ ซึ่งถ้าหากผู้นำประเทศหรือฝ่ายบริหารเนี่ย ได้ใช้กริยาอย่างนี้ข่มขู่อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย ทำไมถึงบอกถึงประชาชนเพราะว่า ถ้าว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกลัวคำขู่ เขาก็ไม่กล้าทำงาน เมื่อไม่กล้าทำงาน โอกาสของประชาชนก็เสียไป อันนี้นายกรัฐมนตรีผมขอตำหนินะ ขอตำหนิกริยาท่าทีเมื่อคืนนี้ ก็ได้ความเห็นใจว่าท่านอาจจะโดนกดดันหนัก และท่านก็ต้องเห็นใจต่อด้วยว่าสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายค้านก็ถูกกดดันมาจากสังคมเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ก็มีประชาชนมายื่นให้ฝ่ายค้านลาออก เหตุเพราะว่าฝ่ายค้านนี่ตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลไม่ได้ เขาคิดอย่างเขาบอกอย่างนั้น เพราะนั้นนี่ก็ความกดดันหนึ่งที่ฝ่ายค้านจะต้องทำงานเต็มที่ ท่านนายกต้องเข้าใจแล้วก็แม้ท่านจะ โดนอะไรยังไงก็แล้วแต่ในอดีต ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนนะที่ผมจำได้นะโดยเฉพาะช่วงหลังๆเนี่ย จะใช้ทำนองท่วงทำนองเป็นการข่มขู่สมาชิกนี่ไม่เคยมี เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังมากๆนะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ